ขณะที่นั่งสมาธิเราต้องเตรียมพร้อม ก็เรียกขึ้นฐาน แท่นที่รับ อาสนะรองรับ ที่บอกว่าอาสนะธรรมนี้เป็นอาสนะที่เขาวางไว้เลยว่า ผู้มีบุญ ผู้มีปัญญา ผู้มีศรัทธา อุตสาหะ จะก้าวขึ้นไปนั่ง เพราะนั้นใครที่เห็นอาสนะแท่นที่ว่าง มีใจพร้อมที่จะทำความสงบสงัด ปรับจิตตัวเองเข้าสู่รัตนะ คือแก้ว เราจะทำจิตเข้าสู่คำว่าแก้ว เพราะนั้นแก้วนี้คือต้องใสสะอาดบริสุทธิ์ ต้องเช็ดต้องถูต้องล้างชำระอยู่บ่อยๆ มันเลยขึ้น ปรมัตถธรรมว่า ปัญจะเจ้าเหย เครื่องสังเวยเรามี เข้าเจ้าจะขึ้นไปนั่งเล่นจะเป็นไร แต่เมื่อขึ้นไปนั่งแล้ว ต้องทำจริงๆ เครื่องสังเวยเรามีก็คือศีลสมาธิปัญญา เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงผู้บำเพ็ญจิตที่ขึ้นไปนั่งแท่นนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราทุกคนได้ขอใบบุญ ของพุทธองค์ เราเลยขอนิสัยได้อานิสัยสร้างนิสัยก้าวขึ้นไปนั่งบนแท่น อย่างผู้มีบุญบารมีก็ทำกันในอดีตที่ล้นพ้นไปแล้วและได้ดิบได้ดีกันมามากมาย ที่กำเนิดเกิดขึ้นพุทธะ ในจักรวาล เรานี้เป็นผู้น้อย อ่ามีความฝักใฝ่ แต่ยังไม่เข้าใจ ยังลังเลสงสัย ยังคลอนแคลนใจอยู่ เพราะมีสื่อกรรม ฐานกำลังกรรมเก่า ที่ต้องคอยชำระล้าง เปลี่ยนวิถีสร้างบารมี สติคือการนับหนึ่ง รู้ระลึกเสมอ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เวลานี้เป็นเวลาของการสร้างบารมี เพราะฉะนั้นดีชั่วเว้นวรรค เข้าใจนะ ดีชั่วเว้นวรรค อยู่ตรงกลางมัชฌิมาเฉยๆ กรรมฐานชัดเข้าไว้ นิ่ง ตรงตลอด ไม่ว่าจะรัวละโครงเคลงแค่ไหน ฤทธิพิษกรรม ผลความบกพร่องอดีต การสะสมความบกพร่อง ในรากฐาน ของโคลนตม ที่เราต้องพยายามเปลี่ยน ตั้งวิถีใหม่ ตั้งศูนย์ถ่วงให้เข้าระบบ เพราะฉะนั้นพยายามนั่งสมาธิต้องพยายามกำหนด รู้สติ รู้กำหนด รู้ทุกขณะที่ลมปราณทอดเนื่องจากหยาบ จนสู่สู่ภาวะ กลางละเอียดและก็ดิ่งลึก แทบจะไม่มีลมปราณ ให้ปรากฏสัมผัสเลย ถ้ากายตั้งมั่นเราศรัทธาว่าตอนนี้นะเรากำลังสร้างบารมี เราจะพยายามทำความรู้สึก น้อมความรู้สึก เสียสละเวลาเห็นไหมพร้อมจิตพร้อมกายพร้อมการกระทำสร้างศรัทธาให้เด่นชัด ไปเรื่อยๆสติต้องกำหนด รู้ว่าตอนนี้ เรากำลังทำบารมีเพราะฉะนั้นบารมีมันเป็นภาวะที่ทวนกระแส ดีหรือชั่ว เขาเว้นวรรค ก็คือเฉยๆกลางๆอย่าไปใช้สมอง อย่าไปใช้ความคิดอย่าไปปรุงแต่ง ดูอารมณ์ที่เคลื่อนไหวจับอารมณ์ให้รู้ มันคิดอะไรแต่อย่าคิดตามมันถอยออกมาอีกก้าวหนึ่งดูอารมณ์แต่อย่าใส่เข้าไปกับอารมณ์ อย่าเป็นอารมณ์อย่ามีอารมณ์ อย่าเกิดอารมณ์ ภาวะที่เกิดขึ้นรอบขันธ์ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าวิญญาณทั้งหกผัสสะทั้งหลายที่เกิดขึ้นประชุมเพลิง นำความร้อนทุกข์ร้อนใจทั่วร่าง ทั่วแผ่นดิน ในกายกายาอาการสามสิบสองตั้งสติมั่นคงไว้ใจมีสติวางเฉยนิ่ง วางดูเฉยๆอย่าใส่อารมณ์ตามอย่าดึงใยบัวมาประสานใจอย่าใช้ตะเบ็ดเกี่ยวเนื้อเยื่อเยื่อใยเยื่อใยก็เรียก เป็นยองใยดึงเข้ามารัดตรึงใจเราอย่าผูกมัดสิ่งใดๆอย่าขวางใจเรื่องอดีต อย่าจำ ในปัจจุบันและอย่ารอคอยในสิ่งที่มาไม่ถึงจงทำนาทีนี้เป็นนาทีด่วนแห่งความเป็นจริงปรากฏความนิ่งว่างเป็นอัศจรรย์ของใจที่เป็นมัชฌิมา อัศจรรย์ที่ปรากฏมันสิ่งที่เหลือเชื่อเหลือเกินขนาดที่เราสามารถทำความว่างวางเฉยตลอดทางเห็นสิ่งใดไม่ใส่ใจสิ่งนั้นนั่นคือกลมายา ที่บอกว่าตั้งสติดู ดูเฉยๆหลับตาตั้งสติแล้วดูเฉยๆแล้วเฉยให้ได้อย่าคล้อยเราติดนิสัยคล้อยมาช้านานช้อยมาแต่ภพชาติอดีต ติดสัญญากรรมมาตลอดทอดเนื่องตัวตนปรากฏเราฝังความรู้สึกเป็นอารมณ์ตัวตนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันทำให้จิตใจอารมณ์วิญญาณเป็นของสิ่งเดียวซะแล้วโดยไม่แยกกายแยกจิตออกเป็นสัดส่วนจนจำแนกออกได้ว่านี่คือจิตมันคือคือตัวรู้จิตคือตัวรู้สติ คือตัวระลึก รู้และระลึก ทุกขณะระลึกรู้ระลึกรู้แต่รู้มาจากการปลดปล่อย พันธนาการทั้งหลายละลายกะลามะพร้าวครอบคลุมความรู้สึกในตัวตนตีกะลาแตกเห็นฟ้าใสความเป็นจริงปรากฏโลกมายาในสิ่งที่เรามองเห็นแล้วว่าสิ่งที่เป็นกำแพงขวางกั้นที่เราสร้างด้วยตัวเราเองกำแพงนี้เป็นกำแพงที่เราสร้างตัวตนขึ้นมา ทำให้บริเวณพื้นที่มันแคบ มันไม่กว้างต้องทลายกำแพงให้ราบเป็นหน้ากลองจะมองเห็นความเป็นโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นมอง มองภาษาศัพท์ให้รู้ศัพท์ที่แปลความหมายรู้ใจเข้าถึงสมการตั้งสูตรเทียบบัญญัติไตรยางศ์หนึ่งเทียบค่าอยู่เสมอเทียบหนึ่งเสมอเราเนิบระลึกถึงสติสัมปชัญญะทุกขณะที่ตั้งสติว่าเรากำลังบริการ บริการให้กับจิต จิตที่กำลังก้าวขึ้นสู่ภาวะรัตนเวหาไปข้างหน้าวางใจเฉยๆนั่งสมาธิอย่ายอกย้อนอยู่กับความคิดเห็นไหมนั่งสมาธิเรายอกย้อนไปยอกย้อนมายอกย้อนไปยอกย้อนมาอยู่แบบนี้มันไม่ได้ ไปนั่งกดดันกดดันกดดันอะไรขวางความรู้สึกถ้าเราไม่อยากจะมีกรรมไม่อยากจะมีเรื่องราวไม่อยากจะมีผลงานในภาวะของการรับหน้าที่การแบก แบกอยู่เราเมตตาสิจิตสงสารจิตกันบ้างจิตมันรับเละจะตายอยู่แล้วเห็นไหมวันๆมันแบกตั้งกี่เรื่อง แบกทั้งสังขารแบกทั้งอารมณ์วิญญาณภาวะยึดติดมันแบกไปหมดเลยมันแบกโลกทั้งใบอยู่แล้วไง ร่างกายเราหนักกี่กิโลบางคนห้าสิบกิโลหกสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลก็มีเห็นไหมแปดสิบกิโลก็ยังมีคนอ้วนๆเราแบกสังขารนะจิตมันแบกน่าเอ็นดูขนาดไหน แบกทั้งตัวเลย แบกความคิดเห็นไหมแบกเวทนา แบกทุกๆอย่าง จิตมันซื่อมันใสมันบริสุทธิ์มันไม่โกหกหรอกจิตเรามันจะซื่อสัตย์นะมันจะมันซื่อมันใสแต่เราเข้าไม่ถึงจิต เราจะติดอยู่ที่คำว่า อารมณ์ เราเคยเข้าใจผิดอยู่เสมอว่าที่มันคิดคิดคิดเนี่ยพระพูดบ่อยๆเลยที่มันคิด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 นั่นน่ะคือตัวจริงของเราไม่ใช่นั่นคือสิ่งปรุงแต่ง เราไม่เคยตัวจริงเลยอ่ะคือตัวจริงเราไม่เคยพบ เพราะเราไม่เคยใส่ว่างเราไม่เคยวางเห็นไหมพอนั่งสมาธิลองวางดูสิวางความคิด เห็นไหม นั่งสมาธิไหมสับประหกขนาดไหนฤทธิ์ของที่เราบกพร่องกันมาช้านานเห็นไหมก่อสร้างพัฒนาต่างๆมากมายก่ายกองเราสร้างด้วยเปลือก แต่เราไม่สร้างด้วยใจเราสร้างด้วยอารมณ์เราสร้างด้วยวิญญาณ เราติดผัสสะมันเลยเศษกำลังฤทธิ์กรรมส่งผลให้สลยะปกคลุมหนาแน่นเมื่อเราอยู่ในหมอกฟันที่หนาหลายชั้นอยู่ในกำแพงที่ขวางกั้นอยู่ในลมความวิญญาณที่รู้สึกเห็นไหมเห็นไหมพอฟังธรรมปุ๊บเราจะไม่รู้เรื่องแล้วมันจะหูตื้อ ตามืดเหมือนหลับใน ข้างในก็ยังหลับข้างนอกก็หลับก็ไปอีกหลับนอกหลับในหลับทั้งชั้นนอกและชั้นในจนสติผุดโผล่ออกมาไม่ได้ที่บอกว่าพยายามทำใจให้กว้างถ้าเราอยากให้ภพชาติมันลดน้อยอย่าใช้อารมณ์ถ้าเราไม่อยากมีชาติมากมายอย่าใช้อารมณ์ถ้าอยากให้ผุดการบำเพ็ญพัฒนาก้าวขึ้นต้องอดทนในการลดละนิสัยอารมณ์ถ้าฝังอารมณ์ผูกขาดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งปูดความรู้สึก ผูกล้าวผูกโกรธผูกอะไรเข้ามามากมายเราจะเวียนว่ายตายเกิดกับกรรมชนิดนั้นชนิดนี้อย่างสาสากันเรารู้ว่ามันทุกข์แต่เราก็ยังชอบในทุกข์เพราะเรายังฝังใจพระบอกว่าชาตินี้ไม่เอาไม่ออกชาติไหนๆก็เอาไม่ออกอย่าไปคอยชาติหน้าเพราะมันมาไม่ถึงทีแต่ที่เนเห็นอยู่ชัดๆอนาคตเป็นเช่นไรดูวันนี้ที่ปรากฏให้เห็นว่าขวางอกขวางใจความวิญญาณกับความทุกข์ เห็นไหมเราเปิดทุกขติภูมิเปิดความทุกข์ให้กับตัวเองเห็นไหม ศรัทธาไปไหนหมดพยายามกำเนิดเกิดขึ้นถ้าเราอยากให้มีชีวิตที่บางสุขสะพรั่งใสสว่าง ต้องทำตามที่พระแนะนำเห็นไหมศิษย์ที่ดีต้องเชื่อครูบาอาจารย์บ้างอย่าเอาแต่ใจตัวเองจนไม่ได้ผุดได้เกิดอยู่กับกรรมชนิดที่ฝังลอกลากเง่าอยู่กับความเป็นตัวตนจนทุกข์หนักหนากี่ภพกี่ชาติเจอศาสนากี่ครั้งก็ไม่เข้าใจพระท่านแสดงเห็นไหมเพราะเรามีอวิชชาเพราะเรายังไม่ยอมเปิดใจเราขังกำแพงเราฝังกำแพงเราฝังตัวตัวจมอยู่ในดินโคลนตมเราฝังตัวลึกลงไปในโขดหินที่หนาแน่นไปด้วยทุกข์แห่งการแบกรับใจของเราต้องพยายามวาง เนี่ยมาเมตตาจิตกันบ้างเห็นไหมเราเคยสงสารจิตตัวเองไหม เคยระลึกไหมว่าจิตเราเนี่ยมันมันมันเดินทางมาไกลแล้วจิตดวงเดียวสังขารเปลี่ยน มากมายที่ว่าเปลือก เปลือกจิตกายตายจมสิ้นเป็นทวี กายอินทรีย์ มันไม่สิ้นนี่คือกรรม เห็นไหมเปลือกจิตกายตายจมสิ้นเป็นทวีเห็นไหมเราเปลี่ยนแปลงภาวะรูปลักษณ์สถานะขึ้นอยู่กับกุศลความดีความชั่วผลงานการกระทำชีวิตเราเกิดดับเกิดดับมาตลอดนักมากมายก่ายกองชีวิตหลังความตายเป็นความยาวนานของการรับผลในบัญชีบุญบารมีกรรมทั้งหลายที่เราสะสมกันมาตามภพชาติถึงการนี้เรานำมาแก้ไขก้าวชีวิตมาใหม่ในร่างมนุษย์คนเป็นดังนั่งอยู่สติ ที่กลับจับสติอยู่กับปัจจุบันเห็นไหมตอนนี้เราการนี้สังขารที่เท่าไหร่นับเป็น ไม่ได้ถ้วนคือปริมาณมันมากเกินขนาดบิดากำเนิด บิดามารดากำเนิดเกิดขึ้นให้เราสักกี่คู่การยาวนานเห็นไหมชีวิตยาวนานอสงไขยเป็นอเนกชาติความยาวไกลเปลือกสังขารห่อหุ้มเพราะความสิ้นเปลือง สร้างตัวตนด้วยอารมณ์วันมากมายเห็นไหมวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าชีวิตนี้อย่าประมาทกับชีวิตแตกดับไม่รู้วันไหนแต่เราทำให้ดีในทุกนาทีที่ระลึกได้ถ้ากว่าจะระลึกได้เราเผลอไผลไปเรื่อยๆขี้เรียกว่าฆ่าเวลาเล่นอ่ะเราฆ่าเวลาเล่นไปเรื่อยๆวันนี้เราใช้อารมณ์เราเกิดอารมณ์วันนี้เราใช้อารมณ์เราเกิดอารมณ์ เรามีแต่อารมณ์อารมณ์อารมณ์อยู่แบบนี้แล้วไม่ตายเห็นไหมวันแล้ววันเล่าก็ตายแน่ๆเลยก็มีแต่อารมณ์อารมณ์แล้วเมื่อไรจะเป็นสุขกับเขาบ้าง เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเราพระพุทธองค์บอกเลยบอกเลยว่า มนุษย์เราเลือกเกิดได้นะด้วยการกระทำ เมื่อเราได้สติธรรมขึ้นมาทำรักษาทำสอนให้เห็นว่าเอออะไรคืออะไรพอเข้าใจบ้างเราก็พยายามเลือกเกิดสิพระตั้งชี้แล้วว่าเลือกเกิดสิทางไปสวรรค์มีทางไปนิพพานมีทางไปนรกสัตว์เดรัจฉานมีเธอสร้างอาการอะไรเธอคิดอะไรสิ่งนั้นแหละสิ่งที่เป็นภพชาติภพภูมิไม่เธอต้องลงแน่ๆรับแน่ๆไม่ต้องกลัวใครจะมารับแทนให้เห็นไหมทำอะไรได้รับเช่นนั้นเพราะนั้นต้องคิดให้ดีต้องใช้ปัญญามองเห็นความเป็นจริงกับการกระทำในปัจจุบัน